ห้า สาเหตุไก่ตายโคมนะครับ วันนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับผม สวัสดีครับ ผมอาจารย์เล็กต้นกล้าฟาร์มนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับสาเหตุ นะครับในการที่ว่าทำไมไก่มันตายโคมนะครับผมเพราะอันนี้คือเป็นปัญหาที่เจอกันเป็นประจำนะครับทุกตู้ทุกแบบทุกฤดูกาลนะครับที่จะเจอเลยนะครับเรื่องแรกเลยนะครับข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการที่เรามีตู้ฟักไข่ที่การหมุนเวียนอากาศภายในตู้เนี่ยไม่ดี นะครับไม่ดีนะครับการหมุนเวียนอากาศเนี่ยมันไม่โล่งมันไม่โปร่ง นะครับผมทำไมถึงพูดถึงเรื่องเรื่องของการหมุนเวียนอากาศนะครับผมเพราะว่านะครับไก่เนี่ยการฟักไข่เนี่ยหนึ่งถึงสิบสี่วันนะครับไข่ไก่นะหนึ่งถึงสิบสี่วันเนี่ยหนึ่งถึงสิบสี่วันเนี่ยไข่มันจะไม่ตายเชื้อไข่จะไม่ตายไม่ว่าจะเป็น รุ่นของแพงหรือว่าของถูกนะครับผมหรือว่าจะเป็นแบบอัตโนมัติหรือว่ากลับมือนะครับหนึ่งถึงสิบสี่วันมันจะยังไม่ตายนะครับสาเหตุที่มันยังไม่ตายเพราะว่าก็คือภายในตู้นะครับภายในตู้เนี่ยมันก็จะมีไม่มีออกซิเจนมากหรอกนะครับแล้วก็เชื้อไข่เนี่ยเชื้อไข่เนี่ยมันต้องการออกซิเจนไม่มาก นะครับเพราะฉะนั้นมันยังหายใจมันยังพอได้อยู่นะครับมันยังหายใจได้ดีอยู่นะครับไปเรื่อยไปเรื่อยพอคราวนี้พอได้สิบสี่ สิบห้าวันนะครับสิบสี่ สิบห้าวันเชื้อไข่มันโตขึ้น เชื้อไข่มันโตขึ้นแล้วคราวนี้มันก็มีอยู่เต็มตู้ใช่ไหมคราวนี้มันเริ่มแย่งอากาศการหายใจนะครับเริ่มแย่งอากาศการหายใจแล้วก็จากก้อนเนื้อแดงๆวุบวับวุบวับมันเริ่มเป็นไตเป็นก้อนเพราะมันหายใจไม่สะดวกมันไม่พอมันก็คือมันจะทยอยตาย นะครับจากนี่คือสิบก็ตั้งแต่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ย อันนี้เชื้อไข่จะตายกันหมดนะครับเพราะว่าการหมุนเวียนอากาศมันไม่ดีทำให้ออกซิเจนมันไม่เพียงพอแล้วก็เชื้อไข่มันโตขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุให้ไก่มันตายโคมตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเจาะไข่และตายคาไข่อีกคนละเรื่องนะคนละเรื่องอันนี้คือมันตายคาไข่เลยเพราะว่าออกซิเจนมันไม่พอครับผม ข้อที่สองนะครับข้อที่สองก็คือเรื่องของตู้มันสกปรกนะครับตู้สกปรกก็คือว่าเกิดจากการฟักแบบต่อเนื่องนะครับโอ้โหฟักดีโอ้ดีใจจังเลยก็คือมันฟักดีแล้วมันก็เจาะเจาะคราวนี้เรื่องของเปลือกไข่เปลือกไข่ขนไข่คราบสกปรกต่างๆมันก็ตกมันก็หล่นลงมา ที่น้ำแล้วก็บริเวณตู้ทุกส่วนของตู้นะครับผมคราวนี้การตรวจสอบเรื่องของความสกปรกของตู้นะครับข้อนี้สำคัญนะครับว่า เราไม่สามารถที่จะตรวจสอบเรื่องของความสกปรกของตู้ด้วยสายตานะครับสายตาใช้ตรวจสอบไม่ได้นะครับผมสิ่งที่เราจะใช้ตรวจสอบได้ก็คือเรื่องของจมูกเรื่องของกลิ่นนะครับกลิ่นเนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดเราตู้เรามีกลิ่นนั่นคือไม่ดีละอันนี้คือมันแก๊สไข่เน่าหรือว่าจะเป็น คาร์บอนค่อนข้างเยอะนะครับอย่าให้ตู้มีกลิ่นนะครับถ้าเกิดตู้มีกลิ่นคิดดูว่า ไข่มันอยู่ในนั้น และมันได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลานะครับ มันก็เลยเป็นสาเหตุให้ไข่มันเนี่ยตายโคมได้นะครับ เพราะ ข้อที่สามนะครับ เรื่องของอากาศนะครับ อากาศการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะครับผมหรือว่าเปลี่ยนแปลงแบบเออไม่ได้กระทันหันหรอกก็คือมันก็อาจจะขึ้นไปสูงมากจนเราไม่สามารถที่จะควบคุมตู้ได้นะครับ ตู้มันควบคุมอัตโนมัติก็จริงอยู่แต่ถ้าเกิดว่าอากาศภายนอกเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับมันมาก มันวิกฤตมาก มันก็ทำให้เสียหายได้ อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นช่วงที่เดือนพฤษภาที่ผ่านมา พฤษภาที่ผ่านมาอากาศมันร้อนร้อนจัดนะครับ มันไป สี่สิบ สามสิบเก้า สี่สิบ เลย เพราะนั้นตู้ฟักไข่จะอยู่จุดไหนของบ้านก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิน สูงมาก ต่อให้เรามีพัดลมที่จะดูดอากาศออกนะครับ ดูดอากาศออก มันก็ดูดไปแค่แค่นั้น แต่ว่าเรื่องของอุณหภูมิมันก็ไม่ลงอยู่ดี นะครับ มันก็ไม่ลงอยู่ดี แต่วิธีการเทคนิคที่จะทำให้อุณหภูมิมันลงในช่วงของอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนนะครับ อากาศมันร้อนเสร็จปุ๊บเราเอาขวดน้ำแข็ง ขวดน้ำที่เรากินเนี่ย แช่ แล้วก็เราไว้ในตู้นะครับ ความเย็นของมันมันจะคลายตัวทำให้นะครับทำให้ก็คืออุณหภูมิมันลดลง นะครับ มันก็ลดลงมันก็ช่วยได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเราก็ไม่รู้กัน เราก็ไม่รู้จะทำยังไง อากาศมันร้อนจัด หรือบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจ เราคิดว่าตู้เดี๋ยวมัน สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วมันก็ตัดพอมันลงมาแล้วมันก็ขึ้น แต่ในความเป็นจริงเมื่ออากาศภายนอกมันมีผลกระทบมากนะครับผม อย่าง สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ องศาเนี่ยตู้เรายังไงก็เกินนะครับข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สี่ก็คือตู้ฟักไข่ของเราทำความชื้นไม่ได้จริง ไม่ได้จริงๆนะครับผม เพราะว่าการทำความชื้นเนี่ยสำคัญมากนะครับผม อุณหภูมิมันพอแกว่งได้ นิดๆหน่อยๆนะครับผม ความชื้นก็เหมือนกันนะครับ ความชื้นเนี่ยบางคนอยากเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการทำตู้ฟักไข่ที่ใช้สเปรย์ใช้ฟอกกี้ฉีด ฉีดก็คือเป็นบางครั้งมีเช้ากลางวันเย็นหรือว่าเช้าเย็นอย่างเงี้ยทำให้มีความชื้นขึ้นมา แต่พอเราฟักเข้ามาสักพักหนึ่งพอเราศึกษาเข้ามาลึกๆเข้ามาคือความชื้นมันก็ควรจะนิ่ง นะครับผมเพราะถ้าเกิดว่าความชื้นต่ำ เยื่อไข่มันจะเหนียว เยื่อไข่มันจะเหนียว เหนียวแล้วก็เจาะยาก นี่คือคือความชื้นนะครับเจาะยากแล้วก็ลูกไก่มันก็ตายอยู่ในนั้น หรือถ้าเกิดว่าความชื้นมากเกินไป นะครับคือความชื้นต่ำเมื่อกี้คือต่ำกว่าห้าสิบนะครับต่ำกว่าห้าสิบลงมาเขาลงมาเนี่ยเป็นปัญหาแน่นอน ส่วนความชื้นสูงสูงก็คือเกินหกสิบห้าไป เกินหกสิบห้าไปก็คือน้ำเนี่ยมันจะเข้าไปในไข่ทำให้ภายในไข่เนี่ยออกซิเจนมันมีไม่พอ เพราะปริมาณน้ำมากเกินไปแล้วมันการปนเปื้อนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำเข้าไปมากเกิน มันก็ทำให้ไก่เนี่ยมันเปี้ยนะครับเวลาเจาะออกมาเนี่ยเห็นเป็นเมือกน้ำแล้วก็ลูกไก่นอนตายอยู่ ทั้งๆที่มันเป็นตัวเต็มวัยตัวสมบูรณ์นะ
ข้อที่ห้านะครับ ข้อสุดท้ายก็คือการส่องเชื้อนะครับผม
นั่นคือนี่คือเรื่องของ เอ่อความชื้นภายในตู้สูงมากเกินไป
การฟักไข่เนี่ย การฟักไข่เนี่ยเราต้องมีการส่องเชื้ออยู่ตลอดนะครับ
เพราะนั้นต้องระมัดระวังก็ต้องใส่ใจด้วยตู้ฟักไข่ทุกตู้นะครับเป็น
อยู่ตลอด อาจจะเอาเข้าไปแล้วก็คือสิบวัน
ไม่ว่าจะเป็นตู้อัตโนมัติหรือไม่อัตโนมัติก็แล้วแต่
วันที่สิบเราส่องเชื้อนะครับ วันที่สิบเราส่องเชื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็ประมาณวันที่สิบห้านะครับ อีกห้าวันแล้วก็มาส่องเชื้อดู
ทำไมเพราะว่าทำไมมันต้องเป็นวันที่สิบนะครับเพราะว่าอันนี้คือพูดถึงไข่ใหม่นะไข่ใหม่ นะครับแต่ถ้าเกิดไข่เก่าที่มันปนๆเราต้องส่องตั้งแต่วันแรกเลยที่ที่เราเอาเข้าตู้เราจะได้ดูเราจะได้ทำตารางมันจะมีสี่ สี่ step นะครับผมสี่ step เราจะแยกไข่ออกเป็นสี่ สี่แบบ นะครับแต่อันนี้คือการส่องเชื้อสำหรับไข่ใหม่ถ้าเกิดไข่ใหม่เนี่ยเราจะส่องเชื้อก็คือเอาเข้าไปแล้วสิบวันเราจะส่องเชื้อเราถึงจะได้เห็นนะครับ โทษทีครับมันคือจะได้เห็นได้ง่ายๆนะครับเห็นว่ามันเป็นตัวยังไงแบบไหนประมาณนี้อันไหนแข็งแรงไม่แข็งแรงเราจะได้แยกออกก็คือว่าสิบวันแล้วเนี่ยถ้าเกิดเชื้อแต่ สิบวันเนี่ยมีสิบฟองมีสิบฟองเนี่ยแปดฟองเนี่ยเชื้อเดินประมาณประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักห้าเซนห้าเซนแต่จะมีบางฟองถ้าเกิดเดินแค่เซนเดียวอันนี้คือเราติ๊กไว้เลยว่าอันเนี้ยมีโอกาสที่มันจะตาย นะครับอันนี้คือเทคนิคการส่องเชื้อนะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยพอไปถึงวันที่สิบห้าเราส่องดูทีหนึ่งสิบห้าดูส่องดูทีหนึ่งว่ามันยังปกติดีไหมนะครับผม ถ้าว่าส่วนใหญ่ช่วงนี้มันจะเริ่มตายช่วงนี้นะครับช่วงตายช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นเราเจออย่างเงี้ยซึ่งมันมีอยู่แล้วนะครับผมเราต้องเอาออก นะครับเอาออกเพราะว่าตู้อย่างที่บอกว่ามันมีสาเหตุในการตายเนี่ยมันไล่เรียงมาค่อนข้างที่จะมีหลายปัจจัยค่อนข้างที่จะมากนะครับผม ให้เราเอาออกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่เอาออกมันมันเหม็นมันเน่ามันเกิดแก๊สไข่เน่าเกิดปัญหาเกิดขึ้นทำให้ตู้สกปรกแล้วก็ทำให้ไข่ทั้งหมดภายในตู้เนี่ยมีโอกาสที่จะเสียหายทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นก็คือว่าเราต้องส่องเชื้อด้วยนะครับเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ